วันนี้ก็ ต้องบอกว่าสมาชิกในวงของเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้ากันนะฮะ เดี๋ยวจะให้พี่เพลิงของเรานะครับผมขอเสียงให้เพลิงหน่อยครับวันนี้
ครับ
เป็นเพื่อน คู่ใจนะครับจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราจะ ไม่มีวงเฟรมเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าสมาชิกในวงก็ไปไหนก็ไม่รู้ไป
ต้องบอกว่าตอนนี้สมาชิก
ไหนกันเยอะมาก
ของพวกเราอยู่คนละทวีปนะครับ
ใช่ครับคือคนหนึ่งก็ไปเรียนต่อ
อยู่ทวีปออสเตรเลีย
นั่นคือ
ปูนครับผม
พี่ปูนมือกลองเรียนต่อที่ออสเตรเลียนะฮะแล้วก็พี่คามินนี่โอ้โห
อยู่ทวีป
ยุโรป
อเมริกา
อเมริกา งงครับอยู่อเมริกานะอยู่อเมริกาก็
ครับส่วนเฮียเบิร์ด
ส่วนเฮียเบิร์ด
กับซออยู่ทวีปยุโรปอันนี้ถูกแล้ว
ซอคือแฟนของเฮียเบิร์ดนะฮะก็คืออยู่ไปเที่ยว
ครับผม
ยุโรปนะครับผมแต่ละคนก็ไปเที่ยวกันนะฮะแล้วก็บางคนก็ไปเรียนต่อกันก็เลยมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นอยากให้กบแนะนำทีละคนเลยฮะ
ครับ เพลิงครับ
ครับ กูให้มึงแนะนำคนอื่นครับผม คือถามที่มาที่ไปก่อนว่าแต่ละคนมายังไงบ้างครับผม
ก็ มาจากเพื่อนของเฮียเบิร์ดอีกทีหนึ่ง ทุกคนเลย
เป็นเพื่อนของเฮียเบิร์ดอีกทีหนึ่ง
ครับผมก็ริมสุดนู่นครับซาวหนุ่ยครับซาวหนุ่ย
พี่หนุ่ยครับผม มือเบสของเราฮะ สังเกตได้ว่าวันนี้วงจะเล่นแน่นมากกว่าปกตินะฮะเพราะว่าเรามีนักดนตรีที่มืออาชีพ ก็จะมีที่ด้อยๆหน่อยก็คือกีตาร์ตัวเดียวนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาจจะเล่นคอร์ดผิดหรือว่า riff มั่วๆก็อย่าถือสานะครับเพราะว่าเขาเน้นเอาการแสดงเป็นหลักช่วงนี้นะฮะ คนต่อไปครับ
มือกลองครับไมเคิลครับผม
มือกลองครับไมเคิลฮะพี่ไมเคิลนะครับผมตีกลองดีมากนะครับผมขนาดจะไม่ไปเรียนต่อยังตีกลองดีมากขนาดนี้ ส่วนมือ
มือคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดครับคนนี้ผมภาคภูมิใจมากครับผม
ครับผมน้องโอเล่ครับผม
นะฮะ คนนี้ ผมมั่นใจอยู่แล้วว่าต้องได้รับเสียงกรี๊ดที่ดังพอสมควรนะฮะเพราะว่า น่าจะเป็นเพศที่หลายๆคนชื่นชอบนะฮะ
เดี๋ยวพี่หนุ่ยมาแล้วพี่หนุ่ย
เขาไม่ใช่ผู้หญิงและเขาก็ไม่ใช่ผู้ชายครับผมนะ แต่น่ารักมากครับมาถึงคนแรกสวัสดีครับพี่กันโอ้โห หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วนะฮะวงของเราชื่อวงว่า
วงเฉพาะกิจครับ
เขา ขอบคุณมากฮะ
นึกไม่ทันบอกกันเลย
เดี๋ยวนี้โอ้โหไวนะใช้ได้ นะวงเฉพาะกิจวันนี้ก็มาพร้อมกับเพลงเพราะๆมากมายในวันนี้อาจจะไม่คลึกครื้นเท่าปีก่อนๆแต่ว่า เท่าที่ทำได้นะครับผมอยากให้ทุกคนได้ฟังเพลงเพราะๆอยากให้ทุกคนได้ มีความสุขในทุกบทเพลงเพลงไหนร้องได้ช่วยกันร้องเพลงไหนที่อยากจะร้องไห้นะครับผมซาบซึ้งหรือว่าปิติยินดีนะครับตามสบาย เพลงต่อไปเพลงนี้มอบให้กับความรู้สึกของคนที่ เคยผิดหวังในความรักมาแล้วก็มีคนที่รัก มาขอคืนดี ขอดูมือสวยๆหน่อย เฮ้ บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันขอให้เธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รักมาเอา ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยอย่าเปลืองน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวัน ได้คืน Oh yeah. No. ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่ แล้ววันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอจึงมาขอให้ฉันกลับไป ก็ตอนนั้นฉันขอให้เธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รัก อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรเเธอไม่มีวันได้คืน ขอเสียงคนรักกันเบาๆหน่อยครับ ท่อนต่อไปพร้อมกันนะเอาให้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ และไม่มีวันกลับมาเอาให้ อย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวัน เอาให้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอาให้อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน โอ้โอ้ ยังไม่มีวันได้คืน ยังไงก็ไม่มีวันได้คืน ขอบคุณครับ